สวัสดีค่ะ วันนี้แมวและเพจชีวิตติดรถไฟฟ้านะคะ พาทุกท่านค่ะมาเยี่ยมชมโครงการใหม่จากบริษัทบริทาเนียค่ะ ในเครือของ Origin นะคะ ซึ่งโครงการนี้ค่ะมีชื่อว่า ไบรตันคูคตสเตชันค่ะ ซึ่งอยู่ห่างจากรถไฟฟ้าเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีshuttle bus รับส่งให้บริการอีกด้วยค่ะ และโครงการที่เราจะพาทุกท่านมาชมกันในวันนี้ค่ะ นั่นก็คือโครงการไบรตันคูคตสเตชันนั่นเองค่ะ โครงการนี้นะคะอยู่ใกล้รถไฟฟ้าสายสีเขียวสถานีคูคตค่ะ แล้วก็ยังตั้งอยู่บนทำเลที่เรียกว่าโอ้โห รายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ครบมากๆเลยค่ะ เดินทางก็สะดวกมากด้วย เพราะว่าใกล้รถไฟฟ้าเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นเอง ซึ่งสถานีคูคตนี้นะคะกำลังจะเปิดให้บริการอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้วค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังเดินทางสะดวกมากๆ เพราะว่าใกล้ถนนลำลูกกาเพียงแค่ 350 เมตรเท่านั้นเอง ใครที่เดินทางผ่านเส้นทางด่วนนะคะ ก็สามารถใช้ทางด่วนยกระดับอุตตาภิมุขได้ด้วยค่ะ เรียกได้ว่าครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่แวดล้อมอยู่ค่ะ ตอนนี้เชื่อว่าทุกท่านคงอยากจะไปชมภายในโครงการกันแล้วใช่ไหมคะว่าสวยมากแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ สำหรับ Clubhouse ที่นี่ค่ะเป็นอาคาร 2 ชั้น ดีไซน์โอ้โหต้องบอกว่าหรูหราสุดๆเลยค่ะ และยังเพียบพร้อมด้วย Facility ที่ครบครันมากๆ ไม่ว่าจะเป็นล็อบบี้ที่มีความสวยงามค่ะ และนอกจากนี้ยังมีฟิตเนสนะคะ และพื้นที่ของ Co-working Space ให้อีกด้วยค่ะสระว่ายน้ำระบบเกลือนี้ ดีไซน์สวยงามมากๆ มีความกลมกลืนไปกับธรรมชาติ โดยสระค่ะถูกแบ่งออกเป็นสระเด็ก และฝั่งของสระผู้ใหญ่สวนส่วนกลางขนาดใหญ่ มาพร้อมกับเครื่องเล่นสำหรับเจ้าตัวน้อยของคุณ ให้เล่นได้เพลินตลอดทั้งวัน แถมยังมีมุมนั่งรับลมเย็นๆ ชมบรรยากาศธรรมชาติได้หลากหลายจุดค่ะ และยังมีสนามบาสให้ด้วยนะคะสำหรับที่โครงการนี้เอาไว้รองรับกิจกรรมภายในครอบครัวได้อย่างดีเลยค่ะ และบ้านหลังแรกนะคะที่เราจะพาทุกท่านมาชมกันค่ะ นั่นคือบ้านที่มีหน้ากว้างขนาด 8 เมตรหลังนี้นี่เองค่ะ โอ้โห ต้องบอกว่าหน้ากว้างมากๆ แบบนี้จอดรถได้ถึง 2 คันเลยค่ะ แล้วด้านในนะคะยังมีให้คุณถึง 3 ห้องนอน 1 ห้องอเนกประสงค์แล้วก็ 3 ห้องน้ำค่ะ ระบบรักษาความปลอดภัยของบ้านหลังนี้ก็ยังมี digital door lock นะคะแล้วก็มี IP Camera เช่นเดียวกันค่ะ แต่ความพิเศษของบ้านหลังนี้ เขาเป็นบ้านซีรีส์ใหม่นะคะหรือว่าบ้านที่เรียกว่า Freedom นั่นเองค่ะ เพราะว่าเขาจะมีสวนสวยๆด้านข้างแบบนี้ให้ทุกหลังเลยทีเดียวค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เชื่อว่าทุกท่านอยากชมด้านในแล้วว่าจะสวยงามมากแค่ไหน ตามไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้ค่ะเราพาทุกท่านไปเยี่ยมชมห้องต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ตามมาค่ะ ทุกท่านจะเห็นได้ว่านะคะโอ้โหพื้นที่ของบ้านกว้างมากๆ แล้วเพดานค่ะมีความโปร่งสุดๆเลยนะคะ เพราะว่ามีพื้นที่ตรงนี้อยู่ที่ 2.8 เมตรค่ะทุกคน เอาล่ะมาถึงอีกหนึ่งห้องเรียบร้อยแล้วค่ะ นั่นคือห้องอเนกประสงค์ค่ะ ถึงเรียบร้อยแล้ว จริงๆประตูตรงนี้เนี่ยเขาก็ได้ built-in เป็นบานสไลด์เอาไว้ให้ด้วยนะคะ ตามเข้ามาเลยค่ะ ห้องอเนกประสงค์ตรงนี้นะคะ จะทำเป็นอีกหนึ่งห้องนอนก็ได้ค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยทางโครงการทำเป็นไอเดียเอาไว้ให้ค่ะสำหรับคนเจนใหม่นะคะที่ชอบการไลฟ์สดค่ะ วันนี้เนี่ยก็เลยจะพาทุกท่านนะคะ มาขายสลัดกันค่ะ มาเลยค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ร้านสลัดสดของเราค่ะโอ้โหเรียกได้ว่านี่ค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ หรือว่าใครที่มีไอเดียอื่นๆนะคะ จะทำเป็นห้องสำหรับไลฟ์ขายของต่างๆ ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะหันไปทางด้านนี้นิดนึงค่ะ จะเห็นได้ว่าทางโครงการเนี่ยได้ built-in นะคะ เป็นพื้นที่นั่งเอาไว้ให้ด้วยค่ะ มีพื้นที่เก็บของต่างๆ ตัวกระจกนะคะ ก็มีความโปร่งมีความโล่งค่ะสำหรับด้านนี้นะคะ ก็สามารถทำเป็นอีกมุมหนึ่งค่ะสำหรับการไลฟ์สดนะคะ หรือว่าเป็นมุมเก็บของโอ้โห จะทำเป็นห้องทำงานอีกหนึ่งห้องก็ได้นะคะ ห้องนี้น่ารักถูกใจสุดๆเลยค่ะ เอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาไปอีกหนึ่งโซนกันค่ะ เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โซนของห้องครัวค่ะ หรือว่า Kitchen Room นั่นเองนะคะ ก็สามารถวางโต๊ะขนาดใหญ่ค่ะ พร้อมกับเก้าอี้นะคะ ได้ถึง 4 ท่านเลยทีเดียวค่ะ ตรงนี้กว้างมากๆ ด้านหลังนะคะ ก็สามารถทำเป็น built-in ครัวแบบนี้ค่ะ แล้วก็ยังวางตู้เย็นขนาดใหญ่ได้เลยนะคะสำหรับทางด้านนี้ค่ะ ตามมาค่ะ หน้าห้องน้ำตรงนี้นะคะยังสามารถ built-in ค่ะ เป็นพื้นที่อเนกประสงค์นะคะ เอาไว้ซักผ้านะคะ เก็บของต่างๆได้อีกด้วยค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าที่นี่เป็นบ้านในฝันเลยทีเดียวค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้ตามไปชมชั้น 2 กันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนที่เราจะขึ้นถึงชั้น 2 กันค่ะ อยากให้ทุกท่านนะคะ ได้รับทราบอีกหนึ่งความพิเศษของที่นี่ค่ะ พื้นนะคะของที่นี่ค่ะ เขาใช้วัสดุนะคะที่เรียกว่า SPC ค่ะ หรือว่า Stone Plastic Composite นะคะ ซึ่งจะมีความแข็งแรง ทนต่อการซักล้างต่างๆด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราขึ้นไปด้านบนเลยค่ะ จ้าเอ๋สำหรับที่นี่นะคะจะเห็นได้ว่าชานพักบันไดค่ะ เขาถูกออกแบบมานะคะ ให้เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้ค่ะทำให้มีพื้นที่เนี่ยกว้างมากยิ่งขึ้น เวลาจะเดินขึ้นลงนะคะ ก็สะดวกแล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ สำหรับพื้นที่ชั้น 2 ตรงนี้เนี่ยค่ะจะมีให้ถึง 3 ห้องด้วยกันค่ะ และห้องแรกที่เราจะพาทุกท่านเข้าไปชมเนี่ยค่ะนั่นคือห้อง Master Bedroom ค่ะ ตามเข้ามาเลยค่ะ ทุกคนจะเห็นได้ว่าโอ้โห ห้อง Master Bedroom นะคะจะมีความกว้างค่ะเท่ากับขนาดบ้านเลยนั่นก็คือ 8 เมตรนั่นเองค่ะ ทางด้านนี้นะคะ ถูกออกแบบมาให้สวยมากๆค่ะ แล้วก็เตียงกว้างขวางแบบนี้นะคะ และยังมีพื้นที่ด้านข้างค่ะ ให้คุณสามารถเดินได้อย่างสะดวกด้วยนะคะ อยู่ในห้องนี้ต้องบอกว่าเพลิดเพลินแล้วก็น่านอนหลับมากเลยค่ะสำหรับด้านนี้ค่ะ ทางโครงการก็เป็นไอเดียเอาไว้ให้นะคะ เป็นพื้นที่แต่งตัวนั่นเองค่ะทุกคน นี่ ดีมากๆเลยค่ะ สามารถมาเลือกเสื้อผ้าด้านนี้ได้เลยนะคะ ก็ถูกออกแบบมาเป็น walk-in closet นั่นเองค่ะ แล้วก็ถูกตกแต่งไว้ด้วยกระจกทำให้ห้องเนี่ยมีความโล่งมากยิ่งขึ้น ห้องน้ำค่ะ กว้างมากๆ แล้วก็มีขนาดใหญ่มากๆด้วยนะคะ ภายในห้องน้ำเนี่ยก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เรียกได้ว่าครบมากๆค่ะ มีความกว้างขวาง โอ้โห เห็นแล้วน่าอาบน้ำมากจริงๆค่ะ เราไปห้องต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ตามมาด้านนี้เลยค่ะ ห้องด้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนะคะที่อยู่บริเวณชั้น 2 นะคะ ตอนนี้เนี่ยภายในโครงการค่ะก็ได้ออกแบบตกแต่งเป็นไอเดียให้กับทุกท่านสำหรับท่านไหนเนี่ยที่มีเด็กๆนะคะหรือว่ามีเบบีนั่นเองค่ะ น่ารักจังเลยค่ะ ห้องเด็กแบบนี้นะคะ มีเตียงไซส์โอ้โห cute ๆแบบนี้ มีพื้นที่ตรงกลางห้องค่ะสำหรับวางโซนของเด็กเล่นนะคะ แล้วด้านนี้ค่ะก็ยังเป็น built-in ตู้เสื้อผ้าให้กับเด็กๆอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าห้องนี้เนี่ยสวยหวานน่านอนจริงๆค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามีเบบีน่ารักน่ารักนะคะ เราก็อยากจะตกแต่งห้องแบบนี้เอาไว้ให้เด็กๆของเราค่ะ ด้านนี้ค่ะก็ยังมีห้องน้ำขนาดใหญ่นะคะ เพื่อที่จะรองรับการใช้งานให้กับทุกท่านมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ห้องต่อไปเลยด้านนี้นะคะ ทางโครงการค่ะก็ได้ตกแต่งเป็นไอเดียนะคะ ห้องทำงานเอาไว้ให้นั่นเองค่ะ แต่ห้องด้านบนตรงนี้ยังสามารถทำเป็นห้องนอนอเนกประสงค์ได้อีกหนึ่งห้องด้วยนะคะ เรียกได้ว่าสะดวกมากจริงๆค่ะ โอ้โห โครงการที่นี่นะคะ ห้องกว้างขวางมีให้ถึง 3 ห้องนอนและอีก 1 ห้องอเนกประสงค์นะคะ เรียกได้ว่าครบสุดๆเลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ อยากเป็นเจ้าของต้องรีบกันหน่อยแล้วล่ะค่ะ และอีกหนึ่งอย่างนะคะที่เหมาะกับเจนใหม่อย่างเรามากๆเลยค่ะ นั่นก็คือ USB port นั่นเองค่ะ นี่ ซึ่งภายในโครงการนะคะมีเอาไว้ให้เรียกได้ว่าตลอดทั้งหลังเลยทีเดียวค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะ ใครที่ชมบ้านหลังนี้ไปแล้วเนี่ยนะคะ เรียกได้ว่าต้องอยากจับจองเป็นเจ้าของกันแล้วค่ะ และนี่ค่ะคือบ้านขนาดหน้ากว้าง 8 เมตรนะคะ บ้านต่อไปที่เราจะพาทุกท่านไปชมกัน นั่นคือบ้านหน้ากว้างขนาด 5.5 เมตร ถ้าพร้อมแล้วตามมาเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราพาทุกท่านมาอยู่กันที่บ้านหน้ากว้างขนาด 5.5 เมตรกันแล้วค่ะ ที่นี่มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 103 ตารางเมตรนะคะ แล้วก็โอ้โหหน้ากว้างแบบนี้จอดรถได้ถึง 2 คันเลยทีเดียวค่ะ ภายในบ้านนั้นนะคะ มีให้ถึง 2 ห้องนอน 1 ห้องอเนกประสงค์และ 3 ห้องน้ำค่ะ รวมถึงในเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ มีให้ทาง digital door lock ค่ะ แล้วก็มี IP Camera อีกด้วย เรียกได้ว่าปลอดภัยสุดๆเลย ตอนนี้พร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะ ที่จะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมในบ้านสวยๆแบบนี้ตามมาเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราพาทุกท่านค่ะ เข้ามาอยู่ภายในบ้านหน้ากว้างขนาด 5.5 เมตรเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกท่านจะเห็นได้ว่าโอ้โหบ้านหลังนี้นะคะ มีความโปร่ง มีความโล่งมากๆค่ะ เช่นเดียวกันกับบ้านหลังที่แล้วนะคะ เพราะว่าเขามีความสูงของเพดานอยู่ที่ 2.8 เมตรเลยทีเดียวค่ะทุกคน และที่นี่นะคะก็ยังแบ่งโซนเอาไว้ให้แบบเรียกได้ว่าน่ารักมากๆ อย่างตอนนี้ที่เรายืนอยู่นะคะก็เป็นโซนของ living room นั่นเองค่ะ ด้านหลังตรงนี้ค่ะ ก็ยังถูกออกแบบมานะคะ ให้เป็นโซนของ kitchen room อีกด้วยค่ะ โครงการเขาก็มีไอเดียนะคะ built in โต๊ะแบบนี้เอาไว้ให้นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ด้านหลังจะเห็นได้ว่านะคะมีพื้นที่สำหรับการวางตู้เย็นไซส์ขนาดใหญ่แบบนี้เลยทีเดียวค่ะ โอ้โห ถ้าใครนะคะเข้ามาอยู่ภายในบ้านหลังนี้ทำครัวนะคะแล้วก็รับประทานอาหารตรงพื้นที่กิ๊บเก๋กิ๊บเก๋แบบนี้ เรียกได้ว่ามีความสุขตลอดทั้งวันเลยค่ะ และที่นี่นะคะยังถูกแบ่งห้องออกเป็น 2 ห้องนอนกับอีก 1 ห้องอเนกประสงค์และ 3 ห้องน้ำค่ะ ตอนนี้เราจะพาทุกท่านไปชมห้องอเนกประสงค์กันก่อนเลยค่ะ อยู่ทางด้านนี้ค่ะ สำหรับห้องอเนกประสงค์ของที่นี่นะคะ ยังสามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องนอนก็ได้นะคะ แต่วันนี้ทางโครงการค่ะ เขาทำเป็นไอเดียเอาไว้ให้นะคะ นั่นก็คือห้องนั่งเล่นนั่นเองค่ะ เป็นห้องนั่งเล่นเพิ่มเติมสำหรับทาสแมวค่ะ เพราะว่าด้านบนนะคะ เรามีพื้นที่สำหรับน้องเหมียวค่ะ เอาไว้วิ่งเล่นเล่นโซนปีนป่ายได้ตามชอบเลย โอ้โห เรียกได้ว่าห้องนี้น่ารักมากๆ เราเชื่อว่าคนเจนใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มๆหรือว่าสาวๆ ย่อมต้องเป็นทาสแมวใช่ไหมล่ะคะ เอาล่ะ เราไปดูห้องต่อไปกันดีกว่าค่ะ เพราะว่าทางโครงการที่นี่นะคะ เขาบอกว่าห้องน้ำทุกห้องทำเอาไว้ให้มีขนาดใหญ่หมดเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องน้ำของชั้นล่างค่ะ ด้านนี้ค่ะ กว้างมากๆค่ะทุกคนค่ะ นี่เป็นยังไงคะ มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ เรียกได้ว่าครบมากๆค่ะ และนอกจากห้องน้ำเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านค่ะ ไปเยี่ยมชมชั้น 2 กันค่ะ ตามมาเลยค่ะ ตามมาค่ะ และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กันที่พื้นที่ชั้น 2 นะคะ ซึ่งโอ้โห ต้องบอกว่าชั้น 2 ตรงนี้เรามีห้องนอนแบบ Double Master Bedroom ค่ะ ไปชมห้องแรกกันก่อนเลยค่ะ นี่คือห้องแรกนะคะ เป็นห้องนอนที่มีความกว้างแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ มาพร้อมกับห้องน้ำขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ จ้าเอ๋ห้องน้ำที่นี่ค่ะ มาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกเรียกได้ว่าครบมากๆ แล้วก็มีขนาดใหญ่นะคะ แบ่งพื้นที่โซนแห้งและโซนเปียกออกจากกันได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เรียกได้ว่าดีมากๆนะคะสำหรับด้านนี้ค่ะก็สามารถวางเตียงขนาดไซส์ใหญ่ค่ะ king size ได้เลยนะคะ แล้วทางโครงการนะคะก็ยังมี ตกแต่งไอเดียเอาไว้ให้ด้วยค่ะสำหรับในโซนของนี่ค่ะ การแขวนเสื้อผ้าเก็บเสื้อผ้าต่างๆ ด้านนี้นะคะก็เป็น walk-in closet ขนาดเล็กนั่นเองค่ะ ตามมาดูห้องต่อไปเลยดีกว่าค่ะ สำหรับห้อง Master Bedroom อีกห้องหนึ่งนะคะ ก็มีความกว้างแล้วก็มีความสวยมากๆเลยค่ะ โอ้โห ห้องนี้กว้างสุดๆไปเลยค่ะทุกคน อยู่ในห้องนี้แล้วนะคะ อยากนอนหลับไม่อยากไปไหนเลยค่ะ ห้องนี้นะคะก็ถูกแบ่งสัดส่วนเอาไว้ให้นะคะ เรียกได้ว่าดีมากๆ พื้นที่กว้างมากๆค่ะ อย่างด้านนี้นะคะ ทางโครงการก็ทำไอเดียค่ะ เป็น walk-in closet เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ยังมีโต๊ะเครื่องแป้งทางด้านนี้ด้วยค่ะ น่ารักมากๆเลย เวลาตื่นขึ้นมาแล้วนะคะ เราทำธุระต่างๆเสร็จก็มานั่งแต่งหน้าแต่งตัวสวยๆด้านนี้ได้เลยค่ะ แล้วห้อง Master Bedroom ห้องนี้ก็ยังมีห้องน้ำขนาดใหญ่ด้านนี้อีกด้วยค่ะ ตามมาชมเลยค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ ห้องน้ำห้องนี้ค่ะ ก็แบ่งพื้นที่โซนแห้งและโซนเปียกออกจากกันนะคะ แล้วก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มีกระจกค่ะ สามารถรับแสงนะคะ เวลาที่เราอาบน้ำยามเช้านะคะ ก็รู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับห้องขนาดหน้ากว้าง 5.5 เมตรนะคะ เรียกได้ว่าโอ้โห มีห้องให้ครบถ้วนแล้วก็สวยสุดๆ น่าอยู่สุดๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างค่ะสำหรับโครงการใหม่ที่นี่ค่ะ ไบรตันคูคตสเตชันที่เราพาทุกท่านมาเยี่ยมชมกันนะคะ แล้วอีกไม่นานเกินรอค่ะในวันที่ 5 และ 6 ธันวาคมนี้ค่ะกำลังจะมีวัน VIP Day อีกด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่มาจองภายในงานค่ะ รับไปเลยขึ้นรถไฟฟ้าฟรียกบ้านค่ะ ที่สำคัญเลยพิเศษสุดๆนะคะ ต้องรีบบอกกระซิบดังๆเลยค่ะ ว่าดาวน์0บาทค่ะ พร้อมรับส่วนลดนะคะถึง 200,000 บาทค่ะ แล้วก็ราคาบ้านนั้นเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 ถึง 4 ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ เอาละใครที่อยากเป็นเจ้าของบ้านสวยๆแบบนี้นะคะ ต้องรีบมาจับจองมารับโปรโมชั่นกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แมวและเพจชีวิตติดรถไฟฟ้าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย